ดีค่ะ FC TPFC คุณนายสวนผักและก็นายช่างทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ FC รักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ อดีตนะคะ และความทรงจำที่ดี มีไว้จดจำสำหรับสิ่งดีๆนะคะ สิ่งไม่ดีอย่าเอามาใกล้ไปไกลๆใจเรานะคะ วันนี้นะคะเพื่อระลึกถึงนะคะ สิ่งตรงนี้ที่เราเคยกราบไหว้และ นะคะ คุณป้าจันหอมชอบเดินไปเก็บผักนะคะ ตรงฝั่งตรงข้ามแล้วก็อยู่ที่นี่เกือบ2 ปีก็มั้งเนาะเกือบ2 ปีกว่าแล้วมั้งเกือบ2 ปีเกือบ2 ปี เพราะว่า เดินทางไปที่จำปาดงนครนะวันที่ส่งปู่แล้วก็ 12 มีนาปีที่แล้วนะคะ ที่กลับมาอยู่บ้าน วันนี้ขอร้องเพลงนะคะ เพื่อร้องเพลงให้ฝากไปถึงคุณนายสวนผักแล้วก็นายช่างนะคะ เป็นเพลงที่เกี่ยวที่เพลงนะไม่เกี่ยวกับอะไรนะคะ พี่ๆน้องๆ อย่าดราม่าปลากระป๋องนะคะ ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านจำปาดง <laughs> บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอก คุณลุงสู้เด้อ FC ทั่วแดนแฟนแฟนหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแรงใจ ลุงพลป้าแตน สายธารน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก อบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่คุณลุงมอบให้ <laughs> พูดไปลืมเนื้อแล้วเห็นไหม <laughs> โอ๊ย พูดไปคิดไปนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ดอกแค่เพียงอยากบอก ลุงพลสู้เด้อ FC ทั่วแดน แฟนแฟนละร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแรงใจ ลุงพลป้าแตน สายธารน้ำใจหลั่งไหลมาโดยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก อบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ขอบคุณจากใจ ไม่รักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาความฮักหัวใจส่งความฮักแพง สู้ๆลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจขอบคุณค่ะ อาจารย์โตโต้สโหนแย้มนะคะกับเพลงนี้นะคะลุงพลสู้ๆขอบคุณมากๆนะคะทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาความฮักหัวใจส่งความฮักแพง สู้ๆลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆนะจ๊ะความดีไม่หนีไปไหนเด้อคุณลุงคุณป้านะคะป้าจันหอมจะพูดอย่างนี้100 ครั้ง1,000 ครั้งตั้งแต่ไปแรกๆนะ ทำดีได้ดีเสมอนะจ๊ะใครทำยังไงนะคะไม่ต้องทำอะไรนะคะมันกลับไปหาเขาหมดอะนะคะ กรรมนะคะ กรรมนี่ มันเขาเรียกว่ามันติดจรวดนะคะวันนี้นะคะ แม้แต่นะคะกฎแห่งกรรมทุกคนเลยนะคะไม่ต้องกลัว คุณอาจจะได้เปรียบในชาตินี้ชาติหน้าเตรียมไว้เลยลูกหลานคุณนะคะแค่คุณเกิดมาเป็นคนนะคะก็บุญแค่ไหนแล้ว ค่ะคุณไม่ได้เกิดเป็นสัตว์นะคะแต่ใจเยี่ยงสัตว์นะคะมีเยอะแยะมากมายเรากำลังดูข่าวนะคะเหมือนวันนี้แก๊งสปะแก๊งนะจ๊ะที่มันทำกับคนไม่มีทางสู้มาจากที่ไหน พวกคุณนะคะ สงสารคนดี แต่คนดีก็มีแต่คนไม่ดีน่าจะเยอะกว่าคนดีนะจ๊ะ ในคนที่มีอำนาจนะ คนดีอยู่ไม่ได้นานน่ะถ้าไม่ตามก็เหมือนกับเราเห็นข่าวทั่วไปไง เยอะแยะมากมาย ที่บ้าน คุณป้าจันหอมก็เยอะ คนดีไปต่อสู้ กับไอ้พวกค้ายาก็โดน คนดีจริง แต่ไม่ได้รับการยกย่องเท่าไหร่นะคะ เยอะแยะมากมายคนดีที่ต้องเอาพลีชีพเพื่อชาติ ไปหลายแล้ว เสียดายเนาะ เสียดายคนดี ที่จับมาเดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมาย แต่เชื่อมั่นในความยุติธรรมเนาะ ความดีคนดีทั่วโลก ในแผ่นดินพ่อยังมีสิ่งดีๆเหลืออยู่นะคะ ขอองค์พระสยามเทวาธิราชนะคะ ปกปักรักษาพ่อทุกพระองค์ ปกปักรักษาคนดีช่วยคนดี ให้รอดพ้นจากคนไม่ดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามและทุกกำลังใจจ้ะ ที่มีให้